สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ deck วอร์ล็อค นะครับ ตามคำขอที่ขอเข้ามาให้แบบทำลายมือคู่ต่อสู้นั่นนี่นะครับ ผมบอกเลยนะ ว่าทำลายนะมันทำลายได้นะครับ แต่ให้ทำลายจนหมดมือเลยเนี่ยมันยากมากเลยนะครับ เพราะยังไงซะไอ้การ์ดที่ทำลายมือก็มีแค่มิวทานัสนะครับ จอมเขมือบนะครับ กับเผาทำลายเท่านั้นเองนะครับสองอย่างนะครับ ซึ่งมันจะให้ทำลายเยอะแยะไปซะจนแบบหมดมือนี่คงเป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วก็ deck นี้ก็จะอย่างที่เขาว่าขอมาครับเน้นทำลายมือแหละ แต่ว่าก็ทำเท่าที่ทำได้นะครับ ส่วนที่เหลือก็ไปทำลาย deck นะครับด้วยการใช้แท่นบูชาไฟนะครับทำลายการ์ด3ใบบนสุดของแต่ละ deck นะครับ ส่วนวิธีชนะของ deck นี้ก็คือการยื้อไปเรื่อยๆนะครับทำลาย deck เข้าไปทำลายมือเข้าไป แล้วก็ชนะด้วยการใช้คำสาปต่างๆ เอาละไปลุยกันเลยนะครับ
ซี
เจอกับ hunter
พบกับเร็กซ่า
กรงเล็บและขมเขี้ยว
อย่าก่อเรื่องในครัวค่ะ
ไม่เอาสักอันเลยนะครับ แป๊บแป๊บแป๊บได้เผาทำลายขึ้นมือ
อ้าวพาแขกมาด้วยเหรอเนี่ย
ทีโอต้านะครับดรุกวิปราชก็ขึ้นมือมา
เลือดนักสู้เดือดพล่าน
โอ้เน้นตีแล้วอย่างงี้ ลำบากแล้วอ่ะไม่เป็นไรเรามีตัวฮิวนะครับ
ไม่มีผลข้างเคียงหรอก
ลงไปให้มันฆ่าเล่นเล่นิ
เชื่อข้าส
เลือดนักสู้เดือดพล่าน
ตีหน้าด้วยโอเย ตับตับเจ็บนะเนี่ยมีใบนะครับเธอหน้า
จมสู่ความโศกเศร้า
เจ็บเหมือนมดกัดนิดเดียว
แล้วก็มีใบสบายแล้ว อือหือ ก็ตีมาครับไม่กลัวอยู่แล้ว ทำลายมือนะซุ่ม หรือว่าใบเลย ยังไม่บ่ายอะทำลายมือดีกว่า นี่ไหมดูมือมันไหม ทำลายมือตอนนี้ไม่น่าจะ work นะครับ ดูมือมันดีกว่า
ถึงจะบ้าแต่ก็ต้องรักษามารยาท
มีอะไรบ้างเอามาดูหน่อยซิอ๋อฮะ คำสาปให้มันถือไว้นั่นแหละ สลับหน้าไปหลังเอานี่มา โคโดเบนนะครับแล้วก็เอา แท่นบูชาไฟให้มันไป เพราะเขาใช้กับเราใช้ก็มีค่าเท่ากันนะครับ
เจ็บเหมือนมดกัดนิดเดียว
เอาแท่นบูชาไฟไป เราใช้ก็โม่3ใบเขาใช้ก็โม่3ใบเหมือนกันนะครับปล่อยเขาเอาไปดีกว่า
บอกตามตรงท่าทางข้าจะหลงทิศซะแล้ว
บัฟเข้าไปอีก ก็ไม่ได้กลัว ไม่ได้กลัวครับ โอ้เจ ตุ้มฮิวก่อนไหมแล้วก็ ใช้ใบ นี่ไงทำลายทั้งสนาม
เจ็บเหมือนมดกัดนิดเดียว
ใบเลยดีกว่า
วิญญาณ ยังมีความสุข
ไม่เอาบอร์ดครับเต็มเต็ม หรือใช้
เจ้าน่ารักจัง
นี่จั่ว
น่ารักมาก
ยังไงสิ ทีนี้เหรอ เอาเลย จัว
รู้ไหมทำไมข้าถึงชื่อโคโดเบ
ซืบซืบซืบ ยิงตัวนี้ฮิว
ยังมีความสุข
ตีหน้าไป ตัวนี้ลงมานะครับจั่วการ์ดเวทค่าได้1 2 3นะครับเราไม่มีค่าได้2อาทิตย์ก็เลยได้1กับ3มา ใบนี้ยิง4แล้วก็เสกคำสาปขึ้นมือนะครับ ไม่ต้องทำลายมือนะมาทำลายตัวเองหมดแล้วนะมือเขานะครับ
ในหุบเขานี้เจ้าต้องเดินระวังหน่อย
อือหือ เคาน์เตอร์เวทมีหรือเปล่า กับไฟเผา
รออะไรอยู่ล่ะ
แสดงว่าเป็น ไฟเผา1อันนะครับแล้วก็เป็นเกิดใหม่นะครับมินเนี่ยนนะครับ1ตัวไม่มีเด้งขึ้นมือ
เสียสติอย่างมีความสุข
เอาไม่เกิดใหม่ด้วยนะครับงั้นแสดงว่าเป็นไฟเผา
โคคราโจมตี
การบนมือมีมินเนี่ยนเปล่า มินเนี่ยนหรือเปล่า ไม่รู้ละลงละ
เสร็จแล้ว
อ้าวมินเนี่ยนครับกินมา หมดมือแล้วนะครับนี่ตามคำขอแล้วนะหมดมือ
หลีกไปไกล
<laughs> คงกระพันขณะตี เนี่ยเคาน์เตอร์ไปแน่นอน อือหือ
โคคราโจมตี
ตี
ให้ทำอะไร
นี่โดนครับชั่วร้ายสุดขั้วครับ ยิง3แต้ม ไม่3แต้ม5แต้มครับแบบสุ่ม
จมสู่
ยอมเจ็บด้วยจัว
ความโศกเศร้า
โคคราโจม
ตีครับตีครับ จบ turn เจ็บไปอีก3เหลือ10นะครับ turn หน้าตายนะถ้าไม่เคลียร์บอร์ด ยังไงเสกสัตว์ขึ้นมา1ตัว ฆ่าได้1ตัวนะครับ ฆ่านี่เลย มิวทานัสตายไป โดนเราไปอีก6
เจ้าสู้เหมือนสตอมไฟเลย
เขาเหลือ4นะครับอันนี้ก็พอดีเลยคำสาปนะครับแต้มที่4พอดีตายไปซะ จัว เรียบร้อย1ตา ปรับมาระบา เจอกับ please
พบกับฮิรันดา
เส้นทางของเจ้านำเจ้ามาที่นี่
อย่าก่อเรื่องในครัวค่ะ
เจอกับ please ไม่เอา2ใบนี้นะครับเอานายหญิงไว้นักปรุงยา ลากลงก้นทะเล ขึ้นมือฆ่ามินเนี่ยนได้ quest หรือเปล่า
อ้าวพาแขกมาด้วยอ้าว
quest please หรือเปล่านะ
พาแขกมาด้วยเหรอเนี่ย
ไม่มีผลข้างเคียงหรอก เชื่อข้าสิ
ไม่รู้ครับจัว
เจ็บเหมือนมดกัดนิดเดียว
จัวแล้วตี ไม่ใช่ quest please เหรอ please อะไรครับเนี่ยไม่รู้แหละ
เจ็บเหมือนมดกัดนิดเดียว
เอาผลึกไปกินก่อน1อัน บวกพลังด้วยมันคืออะไร มันคืออะไรไม่รู้ครับต
เจ็บเหมือนมีดกัดนิดเดียว
ตีปลาอย่างเดียวไม่ทำอะไรแล้วก็ตี การเยอะแยะ
อยากรู้ว่าดวงดาวจะบอก
ว้าว อือหือ โหใบยิงนะครับจั่วก่อนไหม แลกมือไปเลยดูซิมีอะไรบ้าง
ถึงจะบ้าแต่ก็ต้องรักษามารยา
อ๋อเด็กโจรนะครับเด็กโจรขโมยของเอาคอยไหมไม่เอาเอาของมันนี่แหละ เอามา เอาระเบิดไปไม่ใช้ ไม่ต้องลดค่าไล่ พลังเต็ม จัว ลงไปเลยครับนี่
ข้า เป็นสหายของสัตว์
ของคุณอ่ะอันเนี้ย
นี่ของข้า นั่นของเจ้า
มาเลยค้นพบการ์ดในเด็กคู่ต่อสู้หนึ่งใบ มาเลยครับเอามาอยากจั่วให้อะไรเรา เอามาสิ อุ้ย อุ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
ไม่คิดจะเก็บกวาดหน่อยเหรอ
ล้างหนามมาก่อน จบเทิร์นอ๋อเอาใบนี้ไปนะครับ Lady Dark Wind นะครับ
สินอาจารีสะกดยังไง ใครรู้บ้าง
Lady Dark Wind ใช้กับนี่ดีกว่าลากลงก้นทะเล หรือว่าคู่กับคำสาปก็ดีนะครับ การ์ดบนมือ10ใบ
ข้ารู้ข้ารู้
9ใบ10ใบเหมือนเดิม9ใบ โอเค9ใบตายไปยิงครับนี่โซ่ เต็มมือนะครับแล้วก็ขอฮิวนิดนึง แล้วก็จั่ว ต
ผู้จัดการอยู่ไหน
ี
การ์ดเต็มมือข้าแล้ว
การ์ดเต็มมือเจ้าแล้วอุ้ยเด็กขโมยไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะเอามาเล่นในแรงแบบนี้นะครับ
คิดว่าเวลาเป็นของเจ้าเหรอ ของข้าต่างหาก
ยิงฮิว ยิงสี่ใส่ตัวเองไป เฮ้ยละ โอ้ยเจ็บ โอ้ของดีนะ การ์ดเต็มมือ เดี๋ยวค่อยลงดีกว่าไหม ก็มีอีก8ใบจัว จั่วแล้วก็ใช้นี่ไปครับ ตาบ ตาบ เจ็บรัวๆ อุ้ยแลกมือ
ถึงจะบ้าแต่ก็ต้องรักษามารยาท
เอาอะไรไปเอานี่ไปแน่ๆเลย เอาอะไรไปวะ อ๋อซาคูนะครับ ไม่เป็นไร เอาซาคูไปทำไม การ์ดมี9ใบเพราะฉะนั้นใช้นี่ดีกว่าคำสาป ฟึบฟึบฟึบ คำสาปทรมาน
เริ่มพิธีกรรมชำระบาปได้
แล้วก็ ผมก็ยิงตัวเองทิ้งด้วย
มันจบแล้ว
อ้าวยอมเลยเจอคำสาปทรมานเข้าเด็ก <laughs> ตรึ้อเราชนะได้หลายรูปแบบนะครับมีเยอะนะครับผ่านไป2ตา
เนมซี่พบกับมาดี
เจอกับเมจ เมจนี้จืดจางหายไปเลยนะครับไม่ค่อยเห็นหน้าเท่า
เริ่มเกมได้
อย่าก่อเรื่องในครัวค่ะ
ไหร่ ไป เฮ้ยโหยมือกดไม่ไปนะครับไม่เปลี่ยนนะครับกิกาฟินโอ้มาลอยค้างเติ่งอยู่บนมือ แย่เลย
อ้าวพาแขกมาด้วยเหรอเนี่ย
แทนที่จะเปลี่ยนออกไปนะครับ ไม่เป็นไรจบเทิร์น มีการ์ดเคลียร์บอร์ดนะครับเยอะ ได้อยู่ คอยแล้ว โอ้นี่คือ deck หุ่นยนต์นะครับที่ไม่เห็นมานานโอเคอ้าวเผาทำลายขึ้นมือไม่ได้ใช้หรอกผมว่า
เสร็จแล้ว
หุ่นยนต์ลงมาก่อนนะครับอย่างเงี้ย ก็เป็นตู่สี่ไม่เป็นไรตู่สี่เรายิงได้นะครับ โอ้เจ็บ ตายไปซะ ตบก่อนที่เราจะฆ่ามันไม่ได้
เสร็จแล้ว
ลงมาเลย เผาทำลายมือดีกว่า เจ็บไปอีก2เท่านั้นเองเล็กๆไม่ตีด้วยอ้าวไม่ตี ไม่เอาไปทำลายมือลงมาซะรีบลง มีอะไรก็รีบลง เทิร์น6เราจะเคลียร์บอร์ดนะครับ นิดหน่อย ไอ้ยะไอ้ยะ
เราต้องการแก้แค้น
ตัวดิ ยิงนี่เหรอเธอน่าจะได้หายไปให้หมด ยิงนี่แหละ ฮิวดีกว่า เทิร์นหน้าเคลียร์ไม่หมดไม่เป็นไรนะครับ อุ้ย
ผิดพลาดทางนี้ร้อน
อ๋อดีครับดี โอ้เจ็บเยอะนะเนี่ย ไปจัว3ใบ มานาไม่พอซะด้วย ลงมินเนี่ยนก็ไม่ได้ อ่ะลงไปก่อนแหละไม่รู้แหละ คงไม่ตายหรอกมั้ง ถ้าเหลือมานาอีกหนึ่งนี่จะดีมากเลยนะอ้าวมาแล้วมินเนี่ยน เต็มมือครับ เธอหน้าเคลียร์ได้นะนี่ใช้มีกิมมัวบูชายัน อ๋อโอเค
ซากวิหารข้างหน้าเลย
เอา damage เต็มๆครับ เจ็บปะเนี่ย โอ้โหใบล้างสนามซะด้วยโอ้โหเร็วมากทำยังไงดีเอา
มหัศจรรย์มาก
นี่แหละ ลงไป
จมสู่ความโศกเศร้า
เกือบหมดเหมือนกันนะล้างสนาม
ขอบใจที่รับใช้ข้า ถึงเวลาแล้วที่จะโค่นอำนาจนายเก่าของเรา
เธอหน้ามีกิกะฟินนะครับ เหลือ12เองอ่ะ จะตายครับ จะตายครับยังไง เรียบร้อยมา ยิงไฟโอ้บนเพลิงตูมโอ้ยตาย ฮ่าไม่ทันนะครับตานี้
เล่นเพลงอะไรดีล่ะ
อย่าก่อเรื่องในครัวค่ะ
No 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 ไม่เอาเลยเหรอ Demon Hunter
อ้าว พาแขกมาด้วยเหรอเนี่ย
สายไหนไม่รู้นะครับมีพลังชีวิตแค่30สายตีแหละ ลูกค้าเอาแต่ใจขึ้นมือดีครับล้างบอร์ดได้
ไม่มีผลข้างเคียงหรอก เชื่อข้าสิ
อือหือ ลงต่อเนื่องครับ
ความโศกเศร้า
ลงไปไม่ให้มาตีหน้าเราฟรีๆ จั่วไป เราก็จั่วเหมือนกันนะครับตานี้
เสร็จแล้ว
เจ็บไปครับเจอคำสาป ลูมิเนียนมา ไม่ลง ไม่ลงแล้วก็จั่วต่อ ลงมินเนี่ยนให้มันตีเล่น ตัวที่ตายแล้วก็ได้จั่วนะครับ จอมเวทโลหิต
ไม่
เต็มไม้เต็มมือทำลายการ์ดไปเลยไม่สนน่ะ
เสร็จแล้ว
1 2 3อู้ของดีทั้งนั้นเลย การ์ดจั่วนะครับโคลทรัสด้วยนะครับหายไปแล้วเยี่ยม ของเราโดนอะไรบ้างเนี่ยของเราโดนที่สำคัญก็คือแบรนด์บอลเบลียสนะครับหายไป
ถึงจะว่าแต่ก็ต้องรักษามารยาท
เอามือมาดู นี่ไงเอาไม่ให้อะครับ เอาอะไรไปเอาโล่ไปไหม เอาโล่ไปยั่วยุไป แล้วเราก็ ผ่าน
ได้กลิ่นบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินเอง
เสียสติอย่างมีความสุข
โอ้โห การ์ดเกินมือทำยังไงดีให้ยา
เสียสติอย่างมีความสุข
จบ turn จั่วเลยครับจั่วเลย relic แห่งมิติโดนขโมยไปแล้วนะครับแล้วก็โดนเราแย่ง relic ไปอีกหนึ่งใบด้วย ยังไม่ได้ใช้ relic สักใบเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่กลัวเท่าไหร่ เดี๋ยวเผาอีกทำลาย relic แห่งมิติอีก ยิงมา เอาคำสาปขึ้นมือนะแจมๆไปบึ้มมือไป relic ระเบิด เอาการ์ด fail ก็ระเบิด
เจ้ายังไม่รู้จักความตายเดี๋ยวข้าจะสอนให้
จั่วการ์ดครับ3ใบมาสิ 1 2 อ้าวยอม
ต้องถอยก่อน
<laughs> ปาปาปาจบลงไปแล้วนะผมสำหรับวันนี้นะครับเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ